เราจะฟังดูดิ
เอามะนาวบอกของ ของโอเดสมะนาวของเผ็ด
มะนาวน้อง
เจ้าได้แล้วเจ้า
ขอรีบเดียว ขอมะนาวหนึ่งรีบอ๋อขอบคุณเจ้า ลูกค้านักแล้วแม่วันนี้
เจ้า
ส่วนใหญ่สั่งกลับบ้านเนาะ
เจ้า
แก่นพริก
อีกนี่ถ้าจะไม่พอ
สวัสดีเจ้า <coughs> พี่กัญญาลักษณ์แกนพริกครัว
น้องเจ้าอ่ะแล้ว 30 บาทเจ้า
ก็
คุณปิยมน คิดถึงมากๆแบบ กินเพื่อเทนเนอร์ขอบคุณเจ้า
เอาเผ็ดเผ็ดเนาะ เอาเผ็ดพอดีเนี่ยแหละค่ะขอ
แกนพริก
อันนี้ไม่เผ็ดนะคะ พอดีนี่ก็ได้เจ้า ใส่ถั่วดินเลยนะเจ้าแล้วก็ใส่ปูก็ได้ค่ะ
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้า
ลำเจ้าคุณปริศนามากินด้วยกัน ที่มันอู้ประจามใช่ไหมกินพริกขั่วแล้วมันแกน แกนพริกขั่วเจ้า
วันนี้ล้างจานเลย
นอกของหวานใส่นมแมวก่อน
ใส่หมดแล้ว
กินข้าวตอนกันหรือยังเจ้ากินข้าวด้วยกันมะกินนมเส้นด้วยกัน ที่ชอบกินร้านนี้เพราะว่าร้านอยู่ใกล้บ้านเจ้าแล้วก็เสียงบ่รบกวนเยอะอย่าเจ้าแล้วก็มา ดูตั้งมีเสียง
น้ำต้นจางเนาะ
นกเสียงไก่อย่าเจ้าเป็นธรรมชาติเจ้าเวลามานั่งกินร้านนี้
ใส่ผักอ้อม ไอ้ผักสักอย่างต้นหอมมาใส่สักอย่างเลยเนาะหอมเจียวหอมเจียวนะ
ไม่เอาข้าวต้มเหรอ เนอะ
มามือแล้วเดี๋ยวต้องรอ
แล้วก็ไอ้หอมเจียวหอมเจียวนี่ใส่เหรอที่จานเนี่ย
เอาเจอเอาใส่ละ
มาใส่ใส่กับข้าวป้อมมาได้เนาะ
ไอ้เอาหอมเจียวก่อนเหมาเอาใส่
แผ่นสองจานนั่นคือบอกสักอย่างเลยข้างหอมเจียวกับข้าวป้อม
แล้วก็ เจ้า เจ้าอันนั้นของแม่
ได้ครับ
ก็เป็นดาวกันหมด ได้มาเมืองนะก็ แม่มันแค่ออกมาเขา เสียหน้าจะกิน เริ่มแล้ว
คุณเอมมี่คุณทีลำปางมากินด้วยกัน
ขาดไปถุง
นะจานละ อ๋อเลยถุง โอเคเลยครับโอเคครับ ตอน10 บาทตอน10 บาท นั่นเนาะนั่นถุงเดียวนะ
ถุงเดียวละที่สอง
เออ
50 บาท
50 บาทอ๋อครับตอน10 บาท เมื่อเช้านั่นเอง
ของเสา
เออ
อันนี้20 25 35 55 บาท
ตอนนี้โอเดตอยู่ <coughs> ดอยสะเก็ดเจ้า
ไม่ต้องจ้องแบบน้องเลย
มากินคนเดียวเจ้า คนอื่นไม่อยู่ อยู่บ้านคนเดียวมากินคนเดียว
ครับผมพี่ได้ทอง
เออแต่ว่าได้เมือวันนั้นแล้วได้เมือกับเตือ
ได้ให้เขาได้เหรอ
ขอบคุณเจ้าเล็บมือนางแดงปากก็แดงมีแรงกิน
ได้เหรอ ลูก
โอ้
สาวปายขอบคุณเจ้า
ไปซ่อนที่ไหน
นี่เขามีเหรอ
เออน่ะ ตอนไป ตอนวันนั้นเขาไปเขาว่ามันบอกออกเตือ นักเตือ เออแม่เนาะ มันจะเลี้ยวไปทางใดหัวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหัว ไปล่างไปซ่อเฮ็ดกับเตือ ลายแม่ตา
เจ้าเจียงไฮ้เปิ้นใส่เลือดตัวเจ้าแต่เจียงใหม่เปิ้นบ่ใส่
แต่เราเขาเฮ็ดเขาไปซ่อเฮ็ดพวกตีหมดเลย
เปิ้นเอา เลือดใส่ในน้ำตัวเจ้าน้ำเลยข้นเจ้า
เออ วันนั้นไปเขาว่าจะมีนักเนี่ย เราวันรูนี่มาเขาว่ามันมีอีกว่ะ อ่า อ๋อกูแล้วฟันฝ่ายสองฟันก่อน
อยู่จังหวัดเจียงใหม่เจ้าถ้าอยากกินหนมเส้นน้ำเงี้ยวแต่เจ้ามากินด้วยกันเจ้า
อ้าวอันไหน ต้ม อ้าวเว้ย น้อง
ของน้องเจ้า
อย่างจานเนาะ
55หรอ
นี่เป็นจานผมครับ มันเพิ่มเนาะ ที่รู้ว่านึกว่าสองถุงเนี่ย
อ๋อเป็น อันนี้เป็น45นะเจ้าเนาะ
แค่ฟัง12ดีไซน์เลย ก็จะรอไปได้นะ
เจ้าแล้วเจอกันใหม่เจ้า เจ้า ขอบคุณที่ติดตามนะคุณพี่
อันนี้คือตัวเต็มเนาะ
บ้านอยู่เชียงใหม่เจ้าอาศัย เปิ้นฮ้องว่า โอเดต แปลงบ้านแล้วอาศัยทำงานอาศัยใช้ชีวิตอยู่ขอบคุณคุณกนิกาด้วยเจ้า อาศัยชีวิตใช้ชีวิต อาศัยอยู่บ้านที่แม่คือดอยสะเก็ดนะเจ้า ที่เจียงไฮ้นี่คือบ้านเกิดพ่อกับแม่อยู่แต่โอเดตอยู่เชียงใหม่เจ้า อยู่แม่คือหมู่หนึ่งเจ้าต่างเข้าบ้าน แม่หลวงหมู่หนึ่ง เจ้า ขอบคุณคุณ ชนาขอบคุณคุณชนากับคุณกนิกาด้วยเจ้าขอบคุณเจ้าขอบคุณดอกกุหลาบ ร้านอยู่แถวกลางต้งดอยสะเก็ดใกล้ๆกับเทศบาลสำราญราษฎร์เจ้า ร้านอยู่ฝั่งเดียวกับเทศบาลเจ้า ขอบคุณคุณชนาด้วยเจ้าขอบคุณ
มันจะ
ตุลุงมีไหนพี่สองพันอยู่แม่ริมเจ้า
ใส่ป้อมหลักครับ
เจ๊ปอมบ่ปอมมากเท่าไรเจ้าเนาะ เจ้า มาตังเทศบาลสำราญราษฎร์เจ้าร้านจะเป็นมูคานี่เจ้า อยู่ ที่ปันหลังอะเนาะ บ้านพันหลัง ขอบคุณคุณกุ้งก้า กุ้งค่ะขอบคุณดอกกุหลาบจากคุณกุ้งค่ะด้วยเจ้า
ตำแตงเป็นตำไทยเนาะ
ขอของหวานให้โอเด็ตด้วย ของหวานนี่
ตำแตงที่เป็นตำไทย
ของหวานนี่คือตัวอย่างเลย
ใส่ไม่ใส่นมแมวกับขนมปัง
แต่มีขนมปัง
กินน้ำเงี้ยวอิ่มแล้ว กินของหวานต่อ ของหวานแต่ว่าบัใส่นมแมว รู้จักนมแมวก็เจ้าบางคนกิน ของหวานแล้วก็คือบางคนใส่นมแมวตัวมันจะมีกลิ่นกิน มีกลิ่นเฉพาะของเปิ้นอย่างหนึ่งนะเจ้า บ่อ้วนกินไปเลยว่ะกินระบบเผาผลาญมันดีไงกินตัวใดก็ตึงบ่อ้วน แต่บางคนว่ากินนมเส้นมันจะบ่อืดมันจะอืดในท้องนี่นะ ข้างกรุงไทยบ่อสร้างหน่อยครับร้านข้าวซอยบ่อสร้างเดี๋ยวถ้าได้ออกไปจะถ้าได้ไปแถวนู้นจะแวะไปนะเจ้าชื่อร้านอะไรอย่างเจ้าที่บ่อสร้าง คุณธันวาชื่อร้านอะไรคะที่บ่อสร้าง ข้อจอเข้าใจเพิ่มการติดตามตัวนะเจ้าขอบคุณเจ้า บรรยากาศร้านอ่ะดีมากนะ ธรรมชาติ ร้านข้าวซอยบ่อสร้างโอเค ถ้าได้ไปตังปุ้นจะไปแวะนะเจ้า น้ำเงี้ยวหมดแล้วน้ำเงี้ยว
อันนี้อย่างเริ่มเอาดิ
เจ้า
โอเค
ของหวานมาแล้วของหวานน่ากินมาก เก็บ อยู่ที่ร้านสุรา ดูดี ตรงไหนบ่ฮู้เนาะ เย็นเคี้ยว จานพอเลื่อมแต่ น้ำเงี้ยวอ่ะ หลักฐานของการกินน้ำเงี้ยว จานพอเลื่อน สวัสดีเจ้าคุณโชคดี ขอบคุณเจ้าขอบคุณหัวใจจากคุณโชคดี
ชั่วโมงแกให้เรื่องเรื่องเหมือนกันได้ก่อน ได้ยินเสียงก่อนอยู่ห้างนี่ได้ยินเสียงก่อน
หมดแล้วล่ะ โอ้โต
คุณได้ยินเนาะ
เพิ่งได้ยินมา <laughs> เตือเป็น
ขนาดเพื่อเข้า ตื่นมาตีหนึ่งตีสองนี่
ขอบคุณดอกกุหลาบจากเจ้า
ได้ยินอยู่เจ้า เออสะดุ้งตื่น
ขอบคุณดอกกุหลาบจากคุณโชคดี
ที่แบบพอ
เจ้า
ผมมันคือแถว
วันนั้นนี่ไปอยู่เวรเนี่ยเจ้า
อ๋อ
วัน มันมีวันเสาร์เนาะวันอาทิตย์จะไปอยู่เวร
ครับ โอ้ไปเนาะ
เอาบ้านตี 5ไปมีรถยังอยู่กระลึกอยู่ไหนวะ
น้ำปุ่นเกือบ
ถ้าจะมีห้างเสือ
มีเกือบข้างเขาก็6 โมงนะ
เจ้า
6 โมงวันนี้มันเลิกเลย หายละ
ชมแตกแล้ว <laughs> ลักไหลมาเจ้า
เย็นเขี้ยว
ที่เกือบเปียกไปถึงบ้านก็สลบอะไรกันแล้วเนาะ
เจ้า
วันนั้นไอ้คนยังมาถึงบ้านเปิด9 โมงอ่ะ9 โมงเมืองไงอ่ะ
อืม โจนไก่ข้ามวันข้ามคืนเดียวเนี่ย
แม่นะเจ้า
ถ้าแต่ก่อนนี่ผัวเมียนี่จะคิดถึงเนาะไม่ได้เชื่อแล้วเนาะ
ไปทางอื่นเนาะ
มันใจหามันใจโจนไก่โจนไก่อย่างจะยิ่งอย่างเมื่อคืนเนี่ย ไม่ได้เขาเล่นถ้าเหมือนเต็มคืนเขาต้องมาโจนทำหมอ
มาเลยเจ้าไอ
เพราะว่า เติมมันให้นักของเจ้าเนาะ
เป็ด
ครับ
พี่เพชร
คืน
พี่เพชรหรือพี่เป็ด
เป็น
ร้านอยู่แถวกลางต้งดอยสะเก็ดใกล้ๆเทศบาลสำราญราษฎร์
ก็ขายเบียร์ไง ถ้าเขา โจนมาวันหนึ่งเนี่ยไก่เพื่อใกล้เราสัก
อยู่ในหมู่บ้านอยู่บ้านปันหลังเจ้าสวัสดีเจ้าดีเจหวานเย็นสวัสดีเจ้า
5-6 โมงเขาปิ้งแล้ว เราอยากเขาปิ้งมันจะกะ ถ้าไก่ได้โจนเนี่ยเขาต้องรอกินเหล้ากินเบียร์ไปก่อนนะกะจะเป็นเนี่ยกะเตือนนั่นพวกตีหนึ่งตีสองว่าไก่กำลังจะปล่อยโจรเนี่ย
เออ นั่นน่ะ
มันเป็นภาษาเกินเนาะ
อืม
เขาเอาโอ
คือธุรกิจ
น้องกลัวอ่ะตะกี้น้องจะอ่านเป็ดแล้วเนาะ
้ เดี๋ยวเอาของหวานด้วยนะจ๊ะ
น้องจะอ่านชื่อว่าเป็ดหนูกว่าอ่านชื่อไอ้ผิด
น้องเอาไหม เอาก็ได้ก็เอาไปละเลือกละ เบ้าอย่างไปละ
สวัสดีเจ้ากำนันกบสวัสดีเจ้า
ไอ้จะเอาทุกอย่าง <laughs> ไอ้เอากันละเอาก่อน
ของหวานลำอยู่ ของหวานลำ
ระวังล้ำ <laughs> น้องอะไรครับ ฮะ โม ไม่ได้เอามดนี่นะน้องเอาของครับเอามาไม่
ถ้าจะมาเข้าใจมาเนอะ
มาเอาสองอย่างได้
เดี๋ยวหนมเส้นจะหมดก่อน
ไอ้บอก ไอ้เอาก่อน
ก็ไอ้นั่นได้เอามา นั่นซื้อมาไว้มันไปไหน
จะกินกัน เดี๋ยวเราก็มา จะกินน้ำหน้ากันครั้งเขาละ โอ้ ท้องเป็นระบาด
เฉาก๊วย
ค่ะ
แก้ร้อนใน ฝนมีนักก็เจ้าบ่มีเจ้าช่วงนี้บ่มีฝนเลย
เอาหนมจีนพร้อมนะ อีกสอง
พี่สาวคือลืม
เดี๋ยว
ตำกุ้งสด
หวานก็เนาะ เอาไหม
ขอบคุณดอกกุหลาบจากคุณโชคดีค่ะ
ที่ป้าหมายทัวนี่คือพริก2 เม็ดนะเจ้า ทัวพริก2 เม็ด นี่เผ็ดเปรี้ยวหวาน
ต้องหมายไว้หน่อย
เอาอะไรมั่ง
เอาหมด
คุณจุมเม่สวัสดีเจ้า
นะ
เอาหมดเลยหนึ่งถ้วย
ทุกอย่างหนึ่งถ้วย
เจ้าเอาอันนี้เอาอันนี้ หนึ่งถ้วย นะ
สองถ้วยเนาะ
เอาสองถ้วย ให้ผมเสียงออกจากถึงเส้น
ใส่กัน
ขอบคุณเจ้าคุณกันนิกา
น้องแมวใส่กับครับนี่ น้องแมวใส่กับ
น้องแมวน้องใส่ก่อน
คุณพลอยกันนิกาขอบคุณเจ้า
ใส่
ใส่ใส่สักทีเลยเนาะ
เอาอ่ะไอ้ใส่น้องแมว ถ้วยเดียวมันใส่น้องแมว
นี่ครับถ้วยนี่ใส่ถ้วยนี่ใส่นี่
เจอกันตะกี้เจอกันที่ร้านหนมเส้น อ๋อเจ้า พี่เบญจวรรณมันก็ ลืมเอาโทรศัพท์มามันก็เจ้าพี่เบญจวรรณ
อันนี้มะม่วงสวนเนี่ย
ม่วงสองครับ
ของแม่นี่แมงสดหมด
โอแมงนะขนาดนี่ห่อยังแมงขนาดครับ
แมงเนี่ยนักกัน
ไปตันใดมา
มาเมินส่วนได้มางมฝาเนี่ยนะ
นะ เฝ้าผู้เฒ่าเลย
นี่ละมันจะเขาขี้หมดอ่ะ
น้ำแห้ง
อืม
แดง
วางนี่อยู่
น้ำแห้งหมดเลย
เออชอบอ่ะชอบที่อีกอ่ะ
เจ้าอันนี้ของก่อก่อน
อืม
สวัสดีเจ้าพี่โอเดต
ก่อนก่อเอาไปพูดถู
ผมว่านะ เออพูดถูกผมชอบแล้ว
อ๋อตัดผมสั้นมันฮ้อน
บ้านเฮาแต่ก่อน
หน้าเลยเด็กไปเลยอ่ะ
มาเนาะ
นะครับ
ตัดทรงนี้
ปั่นนี่นี่ แต่ก่อนนี่ก็ได้คุดนะ
เจ้า
ปั่นนี่นะมันแบบลึก
หลังๆมาคุดน้ำเหมือง
มาเดียวนี่มันต้องบางทีนี่ถ้าเป็นตั้งไม่ออนได้เลย
ใช้เซรั่ม
ไม่ออนนี่โอ้จนในนั่นเลยนะ
เดือดร้อนอะไรเนาะ
กับทากันแดดมาได้เจ้า
คุดไปเหมือนได้กินที่กำเป็นเนี่ยมันเหมือนได้อ่ะมันลึกเกินอ่ะ
ของเกาหลี ไม่สูงค่าไม่สูงค่าพี่น้องไตตัวเจ้า
มันเชื่อม
ไม่สูงค่า
น้ำแดงอ่ะ
อันนี้เอาน้ำแดงอันนี้ก็
ไอ้เอาน้ำอย่างน้ำเขียวน้ำแดง แล้วแต่
แล้วเนี่ยนั่นน่ะสองอย่างเลยหรอ
เรื่องของยางเลยจ้าเอา
อันนี้น้ำอย่างเหรอ
หน้าละอ่อนขึ้น
น้องน้ำแดงน้ำอย่าง
แต่กี้ดูไกลๆเป็นกินละอ่อนขึ้นว่ะ
น้ำแดง
ของน้องน้ำแดง
กินขนมกินขนม
อันนี้ของน้อง
อ้าวเนี่ยเดี๋ยวจะได้ลืม
อ่ะ ไปเลยอ่ะมาไม่ให้แม่แกง น้ำ
สวัสดีคุณนกน้อยเจ้า
อันนี้สองสีแน่นอน
เจ้าอันนั้นของไอ้ไปส่งสิ ที่กันไอ้จะกินเสี้ยงแม่ช่วยไอ้
กินแล้วนี่ไปมาแม่ไม่ได้กินด้วยกันเลย
ยังมีแนวโน้ม ไอ้มันจะไปเอาละ เราได้มาเมืองเนาะมาตอนบอกว่าแปลงบ้าน
แต่เหมือนแล้วแต่ละครับยัง
แปลงคนเดียวน่ะ
ครับแต่เดียว
ฮับเตถูกหน่อย
เออ จ้างอ่ะ
ฮับเตถูกหน่อย
ครับ เต้ทำยังไงหน่อยเนาะน้องกินสองชุดนะ
เตแล้วก็แปลงเนี่ยนะ
พักผ่อนให้เพียงพอ กินน้ำเงี้ยวทุกวัน แล้วก็กินน้ำเยอะๆ
ตีหนมเส้นนะตี
บ่เครียดเด็กเจ้าเนาะทำให้หน้าของเด็ก พี่สาว2000ไปแม่ริมเจ้า สวัสดีคุณหยุยน้ำผึ้งตัวเจ้า เชียงใหม่ฝนบ่ตกเจ้าบ่ตก
เป็นนั่นที่ก็หวังว่า ช่วง
โอเคเจ้า ขออนุญาต ลงไลฟ์ก่อนนะเจ้า เพราะว่าต้องใช้โทรศัพท์ สแกนจ่ายเงินเจ้า จ่ายค่าน้ำเงี้ยว ของหวาน น้ำเงี้ยว ทำมือค่ำๆไม่แรงเขาฟักกันไหมแล้วกันนะเจ้า กินข้าวกินน้ำนะเจ้า มีรอยยิ้มทุกวันกับโอเด็ต70นะเจ้า ขอบคุณ 1,700 ท่าน ขอบคุณเจ้า ไปแล้ว เอาโทรศัพท์ไปจ่ายสตางค์ไปก่อน